สวัสดีครับทาทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินขาหมูขาหมูพี่น้องมื้อนี้ลงคลิปสองมื้อ <laughs> ไปหาหนู หาหนูก็ลงคลิปบ่ได้ดอกพี่น้องติดเหลือง ผมก็เลยบ่ลงเลย ช่องอื่นเขาเจ้าเป็นคือผมบ่วะบ่ผมบ่เข้าใจคือกันเดะ เขาคือเห็นลงยาวๆอยู่ ติดเหลืองลงบ่ได้หนังพี่น้อง โอ้ยไข่บ่มี ลืมไข่เอ้าบ่มีก็บ่กิน นี่เลย โอ้เปื่อยบ่ล่ะ ต้มแป๊บเดียวมันไขขึ้นเลยพี่น้องโอ้มันอากาศมันหนาวเนาะ <laughs> มา น้ำจิ้ม จักหน่อย กระเทียมอยู่นี่ จักหน่อย เคี่ยงเถอะวะ อ้อมกัน ใส่ พริก พริกกัดทีหลัง โอ้โฮพี่น้องยั่วๆขาหมูยั่วๆครับพี่น้อง อื้อฮือ อื้อฮือ ผัก แซ่บเลยเนาะ น่องมันขามัน ขาหมูของแท้ เนื้อ โอ้ยคืออาหาร ใส่ส้อมใส่ซ้อนแต่เนาะมื้อ ครับ ปาดโธ่ อื้อฮือ หนาวพี่น้อง หนาวเริ่มกลับมาแล้ว แซ่บดี หนัง หนัง โอ้ย เป็นหยัง โอ้ย กูเปิดไปเศร้าอย่างทั้งหมด ใส่มันเลย โอ้ย มันล้วนๆ พี่น้อง <laughs> มา กินจังนะ ว้าว พี่เนาะ เนื้อ โอ้ อยู่ร้านค้าเขาเจ้านะ เขาเจ้าก็ขายได้หน่อยๆ นะ เขาเฮ็ดเองหลาย เฮ็ดเองพี่น้อง ขาหมูทำเอง แซ่บบ่แพ้ร้านค้าเลย คะน้ากรอบ ว้าย อิหยังสิสู้มือเลยเนาะพี่น้อง นี่ ต่างกันบ่ แซ่บครับ เข้าเบิดบ่ คะน้าสด มาใส่ของ เนื้อล้วนๆ โอ้ เฮ็ดขายได้เลย แซ่บ ก่อนพี่น้อง